วันนี้เรื่องงานดีเนาะ
งานนี่ค่ะ พระจันทร์มันไก่ค่ะเราจะได้ชมกันแล้ว
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างสำหรับซีรีส์
พี่ให้เล่าถึงที่มาที่มาของโปรเจกต์นี้ก่อนเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของพี่แบ็คออฟนี่คือผู้กำกับของเรื่องนี้นะครับ Moonlight Chicken Moonlight Chicken แล้วก็เขาทำโปรเจกต์ทั้งหมดประมาณ กี่เรื่อง
สามเรื่องโปรเจกต์ Midnight
ครับผม Midnight Series ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของ Midnight Series เรื่องนี้ครับ ก็พวกเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาเนี่ยได้เตรียมการกันมานานแล้วเปลี่ยน cast มาเยอะมากแล้วก็ดีใจที่พวกเราทั้ง6คนเนี่ยแล้วทั้งมาร์ควิวด้วย8คนเลยได้รับบทในรอบนี้ครับผมก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้
ครับ
จนกระทั่งมาเป็น cast แบบที่เราได้เห็นกันในวันนี้เนาะ
ครับ
ซึ่งนี่น่าจะเป็นแทบจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์ของ GMMTV เลยก็ว่าได้
ใช่ทุกคนแบบตั้งตารอกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Midnight
Motel
Midnight Laundry Midnight Moonlight Chicken
เรื่องราวคร่าวๆมันจะเป็นยังไงสำหรับ Moonlight Chicken
เรื่องราวคร่าวๆใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของลุงจิมลุงจิมเขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่อยู่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะเน้นไปเรื่องความสัมพันธ์มันเริ่มเป็นช่วงเวลาที่ผมเข้าไปร้านลุงจิมแล้วผมก็ไปมี one night stand กับเขาเรื่องราวมันเริ่มจากตรงนั้นแล้วทุกคนก็จะเล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครทุกคนก็จะมีความ เขาเรียกว่ามี conflict ของตัวเองมี background ของทุกคนของผมก็จะมี background เบื้องหลังแต่ผมก็พูดไม่ได้ไง แต่ว่าตาผมก็ชัดอยู่ มันก็มี background ข้างหลังว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอะไรเงี้ยฝั่งเด็กเป็นยังไงฝั่งเด็ก
ฝั่งหลานบ้าง
ฝั่งหลานเป็นยังไงบ้าง conflict
โค้ดเล่นเป็นลิงมิงครับเป็นหลานของลุงจิมเป็นไงบ้าง
เป็นมาถึงเป็นยังไงครับ
ถึงว่า
เป็นยังไงบ้าง
บทบาทเรารับบทเป็นยังไง
เรื่องที่ผมว่าก็เรื่องยากครับเพราะเป็นดราม่าอะไรเงี้ยปกติ จะไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็เลยเล่นแบบ อาจจะเล่นยากหน่อยอะไรเงี้ยยิ้มดิพี่บิ๊ก
ก็ยิ้มให้ไงแต่บอกเลยว่าน้องโฟร์คือเป็นเด็กที่มีของมากแล้วก็แววตาเขาชัดเจนเวลาเขาจะ acting หรือว่าเวลาเขาจะ สื่ออะไรออกมาอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยิ่งเจมีไนน์ที่รับบทเป็นฮาร์ทครับผมเป็นไงบ้างฮะ
Challenge เลยครับบทแรกด้วยบทแรกที่ได้รับเลยใช่ challenge มากๆเพราะว่า เล่นเป็นคนที่ มีความ
พิการทางหู
ใช่พิการ
การได้ยิน
ใช่การได้ยิน
ต้องไปเรียนภาษา
ต้องไปเรียนภาษามือต้องเรียนภาษามือเพิ่มแล้วก็ต้องฝึกเรื่องการได้ยินด้วยต้องตัด sense นี้ออกไปแล้วก็ใช้ sense อื่นเยอะขึ้นครับ
มันยากไหมที่เราแบบว่าเดี๋ยวถามเองเลยอยากเล่นอยากรับบทนักข่าวมากเลยเป็นยังไงอยากรู้ว่ามันยากป่ะตอนที่เราสื่อสารโดยที่เราไม่ได้พูด
ยากมันอึดตอนแรกอึด
มันอึดอัดใช่ไหม
อึดอัดอยากพูดแต่พูดไม่ได้ยิ่งพอซีนที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะๆมันแบบอยากจะพูดแต่มันไม่ได้ มันต้องออกทางท่าทางออกทาง สีหน้าแววตา
แล้วเราไม่หลุดบ้างเอา โอเคให้นักข่าวถามดีกว่า
ต้องถามโฟร์ทว่าเจมีไนน์ส่งให้ดีไหมครับ
ดีครับเขาผม อย่างซีนเปิดตัวของเขาอะผมว่าเขาเล่นดีมากเลยครับเวลาแบบ เขาแบบสื่อสารทางตาไม่ได้สื่อสารกันทางการพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวได้รับชมกันครับ
ตอนแรกเนาะ
ค่าชม100
ให้100
โอเค
อ่ะทางฝั่งนี้กันบ้างยังไงคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่สองครับที่ได้ทำงานร่วมกับทุกๆคนนะครับผมก็ยังก็มันก็สบายใจเหมือนเดิมครับที่แบบเป็นทีมที่เราทำงานด้วยแล้วเราสบายใจอยู่แล้วครับผมใช่ก็เขาทางรับบทเป็นไก่ป่าครับเป็นลูกเจ้าของตลาดขายไก่ให้ลุงจิมนั่นแหละฮะก็เราแอบชอบลุงจิมครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
รู้อยู่แล้วชัดเจน
โอเค
เออเราแอบชอบลุงจิมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบเราเหมือนเห็นเขาเป็นเหมือนความอบอุ่น
ผู้ใหญ่
เป็นความอบอุ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบเขาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีคนนี้เข้ามาคนนั้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนนู้นหรือเปล่า มีคนนู้นหรือเปล่า
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนครับ เดี๋ยวจะซับซ้อนยังไงเดี๋ยวทุกคนจะได้รับชม
โอเค
คุณเล่นเป็น
มันจะ spoil นิดนึงไม่ได้เลยเหรอ
มัน spoil ไม่ได้เลยพี่ถ้ามันพูดแล้วเดี๋ยวมันรู้ไง
เพราะมันสีหน้ามิกอยากจะเล่ามากพี่รู้สึก
คือจริงๆก็อยากเล่าแหละแต่เดี๋ยว
แกล้งเล่ามาแกล้งเออ
หลายเศร้าเหลือเกินเรื่องเนี้ย
หลายเศร้านะความสัมพันธ์
ก็คือมีสี่เศร้าใช่ไหมของเราเนี่ยเป็นรุ่นเนี้ย
อาจจะเยอะกว่านั้น
อาจจะเยอะกว่าสี่ก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
แค่นี้ไม่พอยังไม่หมดครับยังมี
มีฝั่งนี้ด้วยใช่
มีมาร์คภาคินแล้วก็น้องวิวครับที่เล่นเป็น
ซาเล้งครับ แล้วก็ ซาเล้งนี่เป็นลูกจ้างของลุงจิมครับครับผมก็ตัวซาเล้งก็จะมี character ที่มันแบบ เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำอะคิดแค่ว่าแบบไม่ได้คิดถึงอนาคตที่ว่าจะทำอะไรในอนาคตจนสุดท้ายมาทำแพรวทองครับ
ใช้คำเลย
คิดไม่ออกก็คือทำก็ท้องดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
มาสร้างอนาคตร่วมกัน
ใช่ครับก็เลยแบบคืนนี้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยจะเป็นอยู่ในเรื่องอีก part หนึ่งของเรื่องครับ
มีอีก part หนึ่งเหมือนกัน
กับวิวแล้วครับวิวเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้อะ
ก็คืออนาคตของเขา
แพลวเป็นคนเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันก็แค่ผ่านไปวันๆรู้สึกดีใจตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ไป cast กับทางพี่ออฟแล้ว เพราะว่ามันเป็นบทบาทที่เราไม่เคยเล่น คือเล่นเป็นวัยรุ่นที่พลาดท้องอย่างเงี้ย
อือหือ
ใช่
จริงๆให้เออจริงๆมันเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวมันเกี่ยวกับ เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกับคนละ gen มาเจอกัน แล้วพอมาอยู่รวมกันมันคุยคนละ topic กัน มันยิ่งเกิดปัญหายิ่งเกิดแบบความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่มิกบอกมี background ที่มากกว่า1 layer มี2มี3 layer อะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอกันมันยิ่งแบบทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากขึ้น
ใช่
ปมชีวิตของแต่ละคนมันทับซ้อนกันหมดเลยเหรอในเรื่องนี้
ใช่ครับ
จริงๆมันซับซ้อนแต่ว่าเราไม่สามารถพูดออกไปได้ไม่งั้นจะเป็นการ spoil แล้วจริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง feel โรแมนติกดราม่าก็จะเป็นโรแมนติกดราม่าสไตล์ของ GMMTV เราไม่ค่อยได้แบบมีแนวนี้บ่อย
ต้องเรียกว่าลายเซ็นพี่ออฟ
ลายเซ็นพี่ออฟมันเป็นลายเซ็นพี่ออฟแล้วก็เรื่องนี้มันเหมือนเป็น ผมว่าเป็นผลงานใหม่ที่เขาตั้งใจทำมาก ๆ มัน ผมเคยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นงานที่เขาทำมาจากจิตวิญญาณของเขา แล้วมันผมทำให้ผมแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนอ่ะ appreciate กับการทำงานครั้งนี้มากอะไรเงี้ยแล้วคนก็คือใส่จิตวิญญาณลงไปในเรื่องนี้มากๆ
อย่างพอรุ่นน้องต้องมาเจอกับรุ่นพี่มันต้องปรับจูนยังไงบ้างฝั่งรุ่นน้องก่อนต้องปรับจูน
ไม่ต้องปรับเลย
เพราะอะไรเพราะ
พี่ friendly ไงพี่ friendly
แล้วถ้าพี่เขาไม่ยืนตรงนี้เราลองแกล้งพูดออกมา
ไม่ก็
อย่าไปมองหน้าอย่างนั้นสิ
ปรับตัวตอนแรกนึกว่าพี่เขาจะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนเฮฮาตลกเอิ๊กอาร์กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มากอง
ฝั่งนี้เหมือนมีจะพูด
แต่มิกชอบ spoil น้องเขานะ เราอะ
จริงเหรอ
น่ารักใช่ไหมครับพี่มิก
เขายังไม่
เหรอ เหรอโอเคน่ารักน่ารักน่ารักเราเลยเราเลย
รุ่นพี่รับน้องยังไงบ้าง
จริงๆน้องเป็นเด็กน่าเอ็นดูอยู่แล้วเนาะ
ใช่คือเราสองคนเจอน้องในรายการ Safe House ครับที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูครับแล้วก็มาเจอกันต่อที่กองถ่ายก็รู้สึกว่าอยากเล่นกับน้อง
ใช่เขาก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเว้นระยะลดระยะห่างกันแบบให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ละลายพฤติกรรมกัน
ละลายพฤติกรรมกันใช่จะได้สนิทกันแล้วก็แบบทำงานแบบสนุกอะไรเงี้ย happy ครับ
แต่จริงทุกคนตรงเนี้ยเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า nice มากๆ เราก็เลยแบบคุยกันง่ายอะไรเงี้ยเราก็มีการเวิร์กช็อปกันมาก่อนใช้คำว่ากลุ่มคนไงใช่ฮะมีหลายคน
ในมากว่าแต่ว่าเวลาเราได้รับบทดราม่าหนักกันมากเลยนะ
โอ้ใช่ดราม่ามากครับ เพราะว่าในเรื่องจะอย่างที่มิกบอกเลยว่าแบบเป็นโรแมนติกดราม่าซึ่งมีซีนที่ทุกคนต้องดูแล้วต้องน้ำตาแตกแน่นอนอะไรเงี้ย
เริ่มตั้งแต่ EP 1เลยเหรอ
มันเหมือน
ยังไม่รู้
มันเหมือนดราม่า70 หวาน 30 อ่ะแค่นั้นเลยอ่ะ
NC กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เพราะดูจาก trailer คือแบบว่า
เปิดมาก็
มันเปิดมาจากความสัมพันธ์ที่เริ่มจาก one night stand แล้วมันก็เหมือนต้องการพัฒนาต่อแล้วทำให้เราเข้าไปอยู่ในชีวิตลุงจิม แล้วก็ไปรู้ว่าลุงจิมเขามีความสัมพันธ์กับคนโน้นคนนี้เป็นยังไงมันเป็นเรื่องของ gap เวลาหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของทุกคนในเรื่องนี้ใช่ฮะ
วันนี้นอกจากจะดู EP 1แล้วยังมีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เป็นไงเตรียมอะไรมาฝากแฟนๆวันนี้
ไม่ได้
เราได้คร่าว
ก็จะมีโชว์แหละใช่ไหมบอกได้แค่นี้ฮะ
มาดู EP แรกกันทั้งทีเนาะ
ประกอบหรือเป็นอะไรยังไง
เป็นบรรยากาศจะเป็นยังไง
บางอย่างมันก็เล่าไม่ได้ไง
ไม่ต้องมีจี้จากน้องจากโฟร์เจมีไนน์วันนี้มีโชว์อะไรมาฝากจ้ะ
แต่คือเรารู้ว่าเราต้องโชว์ใช่ไหม
รู้โอ้โห
มีโชว์แน่นอนครับ
ครับ
ต้องรอดู
ให้ฝากว่าติดตามได้ทางที่ไหนและอะไรยังไงบ้าง
ครับก็พวกเรานะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์ Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่นะฮะติดตามได้บน Disney Plus Hotstar นะครับเวลา 6 โมงเย็นทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับฝากดูด้วยนะฮะ
เย้
ขอบคุณครับ
โอเค